สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ NB Ford Channel นะคะ วันนี้มาอยู่กับเจ้า Everest อีกแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะใส่เป็นหน้า Victor ให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กระจังด้านหน้านะคะ ก็จะใส่เป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะคะ มาพร้อมกับตัวอักษรอะคริลิกนะคะคำว่า Everest นั่นเองนะคะ เป็นสีดำเงาเนาะ มาพร้อมกับไฟด้านหน้านะคะ ไฟด้านหน้านี้จะใส่เป็นไฟ Mustang นะคะ พร้อมกับวงแหวนให้ด้วยนะคะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะเป็นสเต็ปแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ชุด Victor ก็จะมีคิ้วล้อมาให้เนาะขนาด 3 นิ้ว แล้วก็ใส่เป็นแม็ก Fuel นะคะ ขอบ 20 เนาะมาพร้อมกับยาง BF Goodrich นะคะ บอกเลยว่ายางและแม็กนะคะ ของยี่ห้อนี้ฮิตมากๆเลยนะคะ เจ้าตัวแก้มข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ พร้อมกับกระจกนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาเนาะ แล้วก็ใส่กันสาดให้ด้วยนะคะ พร้อมกับแรปหลังคานะคะ สีดำด้านให้กับลูกค้านะคะ ครึ่งคันเลยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตนะคะ แล้วก็ดูแบบดุดันมากขึ้นนะคะ เบ้ารองมือจับก็ใส่ให้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะใส่เป็นไฟท้ายเต็มดวงนะคะ พร้อมกับครอบไฟท้ายให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นคาดท้ายนะคะ Everest นะคะให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะด้านท้ายก็จะใส่เป็นชุด Victor เหมือนด้านหน้าเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากแต่งเท่ๆโหดๆดุๆแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ลิงก์ไลน์หรือเบอร์โทรด้านล่างนะคะ หรือว่าจะพิมพ์เบอร์โทรไว้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวแน็กติดต่อกลับไปค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแน็กก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ